สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพ่อ
สวัสดี
มาอีกแล้วเด้พ่อ
แดดเปรี้ยงเปรี้ยง
โอ้ ทางคุณแจ่มใสบ่พ่อ
แจ่มใสวันนี้สดชื่นแจ่มใสอากาศ แดด
<laughs> แดดต้องมาเย็นบ่พ่อ อากาศเย็นไปทางนั้น
ลมอยู่แต่ห่างแดด
อืม
มีลมเย็นอยู่ซอยๆแต่ว่าแดดได้
ค่ะ
นี่ได้เลขมันคือบ่เสือฟังคือไปสู่ที่ตัวแดนเนี่ย
เอาจั่งใดดีพ่อ
เองว่ามาก็มาตั้งแต่พุ่น อันบักหกโตพุ่นมาจังได้
<laughs> ช่วงนี้เอาใจแต่อัน FC ฟังทางพ่อเด้นี่
โอ้จังว่ามันเป็นจังไดบ่เอาบทสุดท้าย
อืม
เป็นจังไดจังว่าได้
เลขออก55เนาะ
บ่แม่นเลขมันก็ออกไปอยู่ที่คือว่านั่นล่ะ
<laughs> 55วันนี้เงือดไหล
5575เอ้า เลขบ่เลขหกตัวละสิมีแต่เลขห้า
จ้า
มันนี่จังไดดอกประเทศลาวก็ได้
ช่วงนี้กายากอีหลีพ่อเลขลาวนี่จักมันหยัง
ผีเข้า ผีเข้าผีออก
ค่ะ
ผีเข้าผีออก เออ มันเฮ็ดแล้วมันสิเมื่อยเฮ็ดดอก
แม่นอยู่พ่อ
มันเมื่อยเฮ็ดมื้อใดเฮาจังฟันหัวมัน
โอ้ยมื้อนี้ล่ะฟันมันแน่มื้อนี้
โอ้ยเนาะ
ฟันมันโลดมื้อนี้
5575แล้วมันแสดงหยังออก575ว่ะ
จ้าพ่อ
หน้าที่ออก557530ไปซะเนาะ
แม่นอยู่พ่อ โอ้
นี่เขาแต่ตัวเจ้าของสิ
ย <laughs>
นั่นตัวเนาะ ที่ว่าจังได บ่เว้าหลายยายห่าง
ค่ะพ่อ
จวดจ้าดฟาดยาว
จวดจาดฟาดยาวเลยจ้า
บุญนำโชคนี่จวดจ้าดฟาดยาวนี่จะได้
<laughs>
เป็นจังได๋สบายดีอยู่บ่อันผู้บ่าวเพิ่น
สบายดีจ้าพ่อ
โอเคสบายดีก็โอเคแล้ว มีแรงหาเงินหาทอง
ค่ะพ่อ
เนี่ย ถ้ามันไม่สบายเลยแรงก็หมด
แม่นอยู่จ้า
หาอะไรมันก็ไม่ได้ ร่างกายแข็งแรงโอเคแล้วคนบ่มีโรคก็เป็นลาภอันประเสริฐ
ถูกต้องค่ะ
ช่วงมันดวงขึ้นก็เอากอบโกยเอา
บ่ขึ้นก็ต้องได้หาดิพ่อจักขึ้นบ่ขึ้นดอกต้องหาอย่างเดียวซ้ำซ่ามีแห้งตัว
โอ้ยคันยามมันดวงดีนั่นหาบ่ต้องหาคักไปมันก็ได้ดอก
จ้าพ่อ
ยามมันดวง ลงน่ะบ่หาลงไป
หาจั่งใดก็บ่พ้อติ
ปากกัดตีนถีบ แล้ว เขาว่ามื้อเด้อข้อยสิไปจ้างเครื่องเสียงเจ้าฮอดมื้ออื่นมายกเลิก
<laughs> ยามดวงบ่ดีติ
แม่นยามดวงบ่ดีก็ไปตามดวงล่ะได้ก็ได้
อืม
ดวงชะตาวาสนา
ค่ะพ่อ
นั่นแหละคนเราเกิดมาก็มีแค่นั้นแหละมีดวงพกดวงมาด้วยบางคนเขาก็พกดวงมาด้วย
ค่ะ
หาบ่พอได้กินชาได้กิน <coughs> เนี่ย ผู้บางคนมาก็ไม่ได้พกดวงมาด้วย หาจนที่ล้มที่ตายก็ยังบ่ได้กินอยู่
แม่นอยู่พ่อ
ก็แม่นตัวเนาะเห็นมาอยู่ก็เป็นจังซั่นแหละ
ค่ะ
อ่ะจังได๋ก็ เฮาก็จะสิไปนำเขา
<laughs> เฮาต้องอยู่ในส่วนพกดวงมานำแม่นบ่พ่อ
แม่นพกดวงมาลูกด้วย
ค่ะ
พกดวงมาเลยพกดวงมาด้วยเหรอ
<laughs> ม่วงสิขึ้นเวทีอีกแล้วมื้อนี้
โอ้โห
<laughs>
มันทันมีเสียงดนตรี อ้าววันนี้น้อยบวกลาวลาวบวกน้อยวันที่22นี่เนาะ
แม่นจ้ะพ่อ
วันที่22เด่นวิ่งรูดเลขเด่นเลขรูด9กับ0
วันนี้เด่นวิ่งรูด9กับ0ค่ะ
0ก็มี09 06
จับคู่09 06
95 98
95 98
นำเหมือนมันทันมึงกันนะเอาสูตรใหม่มาใส่มึง
ค่ะพ่อ
คามันนำทันมัน
จ้ะ
สูตรใหม่มันก็เขาแน่บ่เขาแน่เว้ย
อืม
สูตรเก่าก็ได้งวดมันงวดผ่านมาวันก็เขาลา6ตัวคือกัน0440เนาะ
ค่ะพ่อ
งวดนี้มา30ย่างมาลาง6ตัวอีก
อืม มันฝ่าวพ่อมันฝ่าวโพด
มันฝ่าคือว่าเนี่ยผู้ใดไฟกีด่ากันหมด
<laughs> แลนว่าไวโพดเว้ย
เต็นดองดอง
อยากอยู่ทางหน้าเด้เพิ่น
เอาหลาย
ค่ะ
กี่ว่าอย่างไร จับเลข3ตัว
จ้าพ่อ
6 9 8
698
6 9 5
695
เอามันไปคนละทีละทางมึงเป็นยังไง
จ้าพ่อ
อาเตียตาถามทัน
<laughs>
ว่าเอาแรงน้ำกลนมันหลายเนาะ
ค่ะพ่อ
เอาไปมา ต่อขามหัวซักมันเนาะ
อืม
อันบุรมเขามาทันมันเด้
<laughs>
ต่อไปก็ตัวกั้น
ตัวกันค่ะ
ตัวกั้นวันนี้ก็มี32 30 20
32 30 02ค่ะ
20ครับ
เอา20บ่พ่อ
เอามันก็20ตัวเดี๋ยวบนว่า02นี่
เอา202บ่ได้บ่
02ก็ได้กลับไว้กับบ่เป็นหยัง
เอา
มันกลับอยู่เนี่ย
<laughs> คือมันสิออกตัวนี้ซะบุตัวเขียนผิดนี่
เออเอาเลยกูเขียนแล้วเอาเลยบ่ต้องไปเอามัน20กัน
ค่ะ <laughs> บ่โทษว่าเจ้าของเขียนผิดดิโทษว่าเอ้ยมือพาไปว่าสั่นว่า
มือพาไปสมองมันสั่งมามือมันก็เลยพาไป
จ้าพ่อ
สมองสั่งการไว้โพด
ค่ะ
บ่ถามือ
แมนอยู่พ่อ
ทีนี้ก็ไปจากบักบ้าพาเพลิน
ผีบ้าพาเพลินค่ะ
อ้าวอันนี้
ขึ้นเวทีเราบันผีบ้าพาเพลินมื้อนี้
เด็กที่เด็ก ว่ามันนั่งเป๊กเราขาวหลดดิ
โอ้ยบ่แม่นสิมามื้อนี้บ่น้อได้ขึ้นเวทีแล้ว
ขึ้นเป็นย่ามแน่นั่งเป๊กเราขาวนั่งไปนั่งมาก็ล่ำทนละที
<laughs>
เราก็ปากความยากบ่มีที
ค่ะพ่อ
ดิ้งดิ้งเลยที ผีบ้าพาเพลินวันนี้มันเป็นหยังคือบ่มาแต่งวดบ่หันบักผีบ้าพาเพลิน
เป็นจังใดล่ะพ่อ
ฮะ
มันออกมาตัวใดล่ะมื้อนี้
โอ้ยมันมาทั้ง4โตวเลยนะ
บุ้ยบ่เป็นหยังมันอาจสิมาอีกก็ได้ไผสิไปฮู้
57
57
55
55
76
76ค่ะ
เออ
มันสิมาอีกซะบ่57มื้อนี้
มันเป็นหยังคือบ่มาแต่งวดก่อนก่อนพูนว่าบักพี่บ้ามันยังคือแดนตายวะ
ก็สมซื่อมันบ่คือจังได๋
อันมาแต่งวดก่อนนี่โอ้ย เข้าเต็ม
ค่ะพ่อ
ยังราคามันลงมาอีกเนาะ
แม่นจ้ะ
มันก็เอาแน่นอนไปดอกหามันหลงหามันอยู่
มันขยันหามันขยัน
ทีนี้ก็ไปที่9เสียน
ล็อก9เสียนค่ะ
ล็อก9เสียนวันนี้ก็มี04 05 06
04 05 06
14 15 16
14 15 16
24 25 26
24 25 26ค่ะ
แต่ไปว่าคิดว่าหามาหลายตัวหลายคำมันสิยั่งนี่แหละมีอยู่3คู่แค่นั้นล่ะ05 15 25
นั่น ถือว่าเป็นการเน้นบ่นี่
ถ้าคิดว่ามันสิอยู่
<laughs>
<laughs> ถ้าใครคิดว่า5อยู่ก็นี่แหละ ก็มีอยู่แค่นี้แหละ
ค่ะ จ้าพ่อ
ตัวหนึ่งก็มีอยู่95 57 75ตัวเก่าก็ยังอยู่เลยเนาะ
ค่ะ
โอ้ยมันสิออกเด็กตัวเก่าบ่มาเรียนฮะ
อืม
ตัวเก่ามันสิยังอยู่บ่คู่นึงเนาะ
เป็นไปได้อยู่ดิพ่อ
มันสิเอา75ลงไปไว้เลข4ตัวบ่
เออ <laughs> เตะเขาโกเจ้าของอย่างเดียว
เอากัน เราวิเคราะห์ไง
ค่ะพ่อ
ตอนนี้เราวิเคราะห์ ว่า ทิศทางที่มันจะเป็นไปได้
ค่ะ
เอากับวิเคราะห์กันซะก่อนนะเนาะ
จ้าพ่อ
เห็นยังก็ได้ก็ต้องมีวิเคราะห์มีวิจารณ์มีอย่างทุกอย่างหลายอย่างว่า
แม่นจ้า
แนวทางจะเป็นไปได้ มันจะมาในรูปแบบไหน ถ้ามันมาตามที่เราวิจารณ์ มันก็ โอเค
ค่ะ
ว่า นักก็ได้ แต่ประเด็นมวยเขายังวิจารณ์ก่อนเนาะ
แม่นจ้าพ่อ
บอกโอ้ยหมอนี่มันตีเก่งเลย
อืม
ตีเก่งครับ
นั่น
เขาเห็นแล้ว มันเลย
<laughs> วิเคราะห์ก่อนตี
วิเคราะห์ก่อนเดี๋ยวมือแรกนี่เขาสิเล่นแบบนี้ล่ะ
ค่ะ
มาไปแล้วใส่เล่นบางนี่เต็มที่ทุ่มเต็มที่แต่เจอพวกเขาเก่งกลัวว่ะเขาเตะกันข้อ รับ โอ้ยหามึงกัน กูสามารถมึงเก่งมา แต่แน่เอาในนอกบ่ได้ก็ยังก็ได้
ค่ะพ่อ
ไปที่ <coughs> รถพามา
รถพามาค่ะ
รถพามาวันนี้ก็สวยงามไปตามท้องเรื่อง
งามอีกแล้วบ่พ่อ
9197
นั่น 9197 อืม รถคันแรกติ
มันก็อ้อมแอมอ้อมแอมที่แถวเดียวกันนี่นะล่ะ
ค่ะ
มันบ่เก่าที่มาดีบ่มาเนี่ย
โอ้ลงหลายสูตรเด้นี่เก่านี่
โอ้ยลงหลายเนี่ยนั่น นี่จับคู่กับลงเก้า
ค่ะ
บางรถผ้าม่านกับลงเก้าสองตัว
ค่ะ
ว้ายมันสิเป็นจังได๋มันก็สิห่าวซะเนาะเก้านี่เนาะ
เว้าถึงเมื่อก่อนนี่ไอ้เลข9197ออกดีดีเด้อเลขลาวหั่นน่ะตะกี้ จับอีหยังนี่โอ้ยออกดีขนาดแต่ช่วงนี้มิดๆไปบ่แม่นสิมางวดนี้อีหลีบ่
บ่มันสิหวน มันสิหวนกลับมาละบ่เลขเก้านี่ฮะ
นั่น
หวนกลับมาละบ่ ทำจริงมันกันนะโอ้ยอุ่นบ่
อุ่นบ่ล่ะพ่อค่ำเบิ่งแล้ว
โอ้คืออยู่เด้
จ้า
คืออยู่
อืม
ขามันแหกคอกับป้ามันกับพี่แล้วมาพี่โดนเนี่ย
ค่ะ
ถ้าซุ่มนี่มันบ่เหลือนะแต่มัน ขามันสลาจิ๋มมันก็สิลงไปแล้วป้าไปแล้ว
ค่ะพ่อ
จังซั่นนี่คนมันเอ้ยมันต้อง จอบเอามันให้คักกันนะจะงวดวะ
อืมมาในแม่มื้อแลงนี่
จอบ อย่างนี้มาเอาลองเบิ่ง
จ้า
แต่ว่าเลขเก้านี่เด่นอยู่ดอกเด่นอยู่มาแรง
ค่ะพ่อ
เลขเก้าเป็นเลขเด่นอยู่ นะ มันก็ถ้ามามันก็คงจะมา ถ้าไม่มาถ้ามาห้าก็จะคงจะเป็น95นี่มั้ง
คืออยู่พ่อ เตะเข้าโกอีกแล้วนี่บาทนี่
กันหาอยู่95มันบอกกันหาอยู่
ค่ะ
95 7หาตัวเก่า
ค่ะพ่อ
อันเก่าอยู่ขันหาอยู่ขันเจ็ดอยู่ ขันเจ็ดอยู่ก็มีเจ็ดยัง ก็มี รารถพามาก็มี17 97เนาะ
ค่ะค่ะ
คือสิออกอยู่ดอกเว้ยไปจะออกอยู่
อืมบ่หนีไปไสดอกมันขอนอยู่นี่นะเลขมื้อแลงนี่นะ
ออกอยู่ดอกเพราะว่ามันเลขมัน ลงโตงามอยู่ไหม
ค่ะค่ะ
แต่ถ้าใครจะ เล่นห้าก็ติดห้าก็ไม่มีกี่ตัวหรอกไม่เยอะไม่หลายตัว
ค่ะพ่อ
นั่นแหละ ถ้าใครชอบเก้าก็ เล่นเก้า
ค่ะ
นั่นแหละ เอามีโชคเล่นตัวไหนมันก็ได้เงินได้ทองดอก
แม่นอยู่พ่อ
อย่าไปซื้อเบิดแต่มันบ่คุ้ม
แม่นจ้า
สังเกตเบิ่งว่าเอ้เลข มื้อนี้คือมาเก้าเสียนเนาะก็เล่นที่เก้าเสียนก็พอ
ค่ะ
โอ้มื้อนี้เลขจับคู่คืองามแท้เนาะโอ้ยมักเด้มันก็เล่นเบิ่ง
ค่ะ
อันเนี้ยอย่าไปเลือกเอาเบิด ถ้าเลือกเอาเบิดนี่บ่ทนเนี่ย
จ้าพ่อ
การที่คัดมาให้ เน้นๆมันก็บ่เน้นคือเก่า
ค่ะ
ว่าโอ้ยเอาให้เน้นก็น่าว่าซั่นหางเดียวสามตัวหางเดียวว่าซั่นใส่กับไปมิดซีดี จับหมุนออกมาหกคู่ก็ยังบ่ถืออยู่
มันต้องมีทางเลือกให้ FC เพิ่นคิดเอาแล้วให้เพิ่นจอบเอาว่าเพิ่นมักอันใดอันใดเดินดีเนาะพ่อเนาะ
แม่นเขาเจ้าเบิ่งหูอยู่ดอกไอ้ที่เขาเจ้าเก่ง
ค่ะ
จบปริญญาล่ะ
แม่นบ่พ่อ
แม่นตัว นั่นคือเฮาบอกไปบ่ถือเพิ่นก็ยังซื้อถือเนาะ
แม่นอยู่จ้ะ
นั่นแหละมุมมองของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะ เก่งไม่เหมือนกันเขาว่า
ค่ะ
บางคนก็มองออกบางคนก็มองไม่ออก บางคนก็ฟัง ชัดเจนฟังจนจบ ก็มีสิทธิ์นี่นะ
ค่ะ
โอ้ยมื้อนี้บ่มาเลขจับคู่แล้วเว้ยเอาเลขวิ่งแล้วไปวิ่งกันหน้าว่าซั่นคือจ่อยนะ
แม่นอยู่พ่อ หาลางคนเก่งก็เก่งอีหลี
เก่งไหมเนาะ
ตั้งดวงนำมันล่ะ
ผู้ลางคนก็บอกการเขียนให้คักคัก 3-4 คู่นี่ออกก็ยัง บ่ถือเพราะว่าโอ้ยตัวนี้ข่อยบ่มาข่อยคัดออกก็ว่าออกจ้อย
ค่ะ จ้ะ
จังว่านี่ FC ก็ได้
<laughs> ตอนนี้ FC มา
ยังบอกแล้วจังดอก เลขนะครับมันครับมันออกครับให้ถ่ายตีคู่ก็ซื้อตีคู่โลด
ค่ะ
อย่าไปตัดออกเป็นน้ำขาด
จ้าพ่อ
ไปตัดออกหวย <laughs> ลงของแรงๆออกตัวตัด
ได้แตะโออาวนั่นแหล้ว
เนี่ย นี่จะทำอย่างนั้นเนาะเลขร้อยคู่เฮ็ดได้เฮ็ดตีคู่ออกคู่หนึ่งโอ้สุดยอด
ค่ะพ่อ
เนี่ย บางคนก็เถียงเรืออาจารย์สินะ
จ้า
เพิ่นก็ว่าเพิ่นโอ้ เพิ่นก็ว่าเพิ่นคัก บางคนก็ได้
<laughs>
ทีนี้ก็ไปที่ฮานอย
ฮานอยค่ะพ่อ
ฮานอยวันนี้เด่นวิ่งรูด2กับ8
วิ่งรูด2กับ8ค่ะ
24 26 20
จับคู่2 4 2 6 2 0
84 86 80
8 4 8 6 8 0
46 40 60กัน
กัน4 6 4 0 6 0ค่ะ
นั่นแหละ ออกที่ดอกน้อยมือนี้ก็ได้มือนั้นก็ออกอยู่แต่ไปออกอยู่หัวพุ่น
ค่ะ
ออกอยู่หัวบาเลขวิ่งมันก็ออกทุกข้านอยู่นี่แหละ
ค่ะพ่อ
แต่เลขจับคู่เฮามันบ่มาล่ะมันบ่มาเป็นคู่ไงมันออกแต่เลขวิ่งไง
อืม
มันก็ถือว่าเลขว่าเลขชุดว่างหันมันออกหน่อยมันจะบอกบ่ออกหลาย
โอ้ยมันมาออกมือว่านดอก
คือมื้อนี้บอกมันสิพากันลางมาก ฮะ
มันมาออกมือว่าน แม่นบ่ FC โทรมา
มันก็ออกอยู่นะมันก็มาออกคือมื้อนั่นล่ะ
FC โทรมาสั่งครีมหนูบอกว่า ได้น้อยพ่อสุระมื้อคืนนี่75ว่าซั่นก็เลยได้มีเงินมาซื้อครีมว่าซั่นเด้ว่ะ
โอ้ อ้าวเห็นบ่ล่ะได้ฮอดแนวเสริมสวย
แม่นจ้าพ่อ
ได้ทุกอย่างที่ต้องการเนี่ยนั่น
ค่ะ
ก็ดีใจน้ำเพลิน
อืมเพิ่นเอาอันของมือวันนั่นวันพุธนั่นล่ะเพิ่นมาซื้อมื้อวานนี้นำว่าซั่น
มันก็ออกนั่นล่ะมันก็ออกจังซั่นล่ะเลขนั่นมื้อนี้บ่ออกมันก็ออกมื้อหน้านะ
ค่ะ
อันไผ ฟังคักๆไผจำได้ก็ บ่ต้องไปเอาสายดอกเล่นนั่นล่ะเล่นชุดเก่านั่นล่ะ มันก็ออกนี่นะ
ค่ะพ่อ
มันก็บ่นี่มันก็บ่ไปใส่ดอกเลขมันออกแล้วออกแล้วออกอีกอยู่หั่นน่ะเพราะว่าเลขฮานอยน่ะมันเลข มันคำนวณง่าย
ค่ะ
มันบ่ได้คำนวณยากคือเลขลาวกับเลขไทย
ค่ะพ่อ
บาดก็แล้วแต่ได้ลำเทือมันก็เฮ็ดกินหัวเฮาคือกันเด้ฮานอยก็ได้
<laughs> ต้องจอบเบิ่งบางมื้อมันก็เฮ็ดแปลกๆอยู่ดอกก็บ่ต้องเล่นเนาะพ่อเนาะ
นั่นแหละมันก็ออกมาแบบลำเทือกะตองสามข้านจังซี่
ค่ะ
ก็แล้วแต่มันสิกดเอาเนาะ
ค่ะ
และพวกนี้เด้อเวลามันขายหวยนี่
ค่ะ
พวกซ่องมันขายหวยนี่คนเราที่จะซื้อหวยนี่พิมพ์เข้าไปเป็นบอกคนนั้นพิมพ์เข้าไปพวกนี้พิมพ์เข้าไปแล้วมันก็สิมากดลั่นคอมเบิ่งว่าเลขโซนนี้เลขตัวนี้คนซื้อหลายมันก็จะออกอีกโซนหนึ่งเขาจะบอก
ค่ะ ค่ะ อืมเขาก็ฮู้เบิดแหล้วเนาะ ของเขาเป็นผู้คุมเกมเนาะ
นั่นแหละพวกนั้นตั้งโปรแกรมไว้เลยมันสิออกแบบใดนะ
ค่ะ
ตัวใดเขาคนซื้อหน่อยมันให้ออกตัวนั้น
ค่ะ
เรื่องสินะ อันเมื่อใดกัน อันคนซื้อคือยังซื้อนี่แน่มันก็ปล่อยตาม ธรรมชาติที่มันบ่คนบ่ซื้อหลาย
จ้าพ่อ
มีแต่นี่ ยังว่าโอ้ยากน้ำมันอยู่ที่กันแล้วแต่ละว่าแล้วแต่หัวไผหัวมันเนาะ
ค่ะ
หาอยู่หากิน แค่นี้สิละมนุษย์มีการต่อสู้มีการดิ้นรน
ค่ะ
หาอยู่หากิน
แม่นจ้าพ่อ
อย่างน้ำปากอันเดียวเลยมันจ่อมาให้กินเนาะ
<laughs> กินทางอื่นก็บ่ได้เด้ต้องกินทางปากคือเก่า
จ้อยจังว่าจ่อไม้เว้าจ่อไม้กินคักแน่
ค่ะ
กินข้าวเช้ายังบ่แล้วกาแฟเช้า
ค่ะ
กินกาแฟเช้ายังบ่แล้วกับข้าวเที่ยง
ค่ะ
กับข้าวแลง
จ้า
นั่นแหละเอานี่จักน้อยก็ น้ำลำไยแน่วะ
จ้า <laughs> เจาะมาให้กินคักแน่ติ
จ่อไม่กินคักแน่ว่าคันบ่มีปากนี่บ่พ่อสิบ่เฮ็ดหัวมันหยังเด้
อืมบ่ต้องได้กินติ
สิไปหาเลาะแต่เด่นพุ่นแหล้วก็บ่มีปากแต่ก็บ่สื่อสารที่ก็บ่ได้ที่เก่าเลยเนาะ
จ้า ค่ะ
คือเป็นแต่หัวเนาะแต่คนบ่มีปากเนาะ
โอ้ยคุยกับหมู่บ่ได้อีกล่ะ
ฮะ บ่คันบ่มีเบิดทุกคนดิว่าพี่เป็นแต่หัวเนาะ
โอ้มันก็บ่สมบูรณ์แบบเห็นบ่พ่อมันก็สิเป็นหน้าแปลกๆไปตั่ว
โอ้ยตามจริง คนยากบ่มีปากดิ พี่เป็นแต่หัวเนาะ อ่ะ บอกว่าหัววันจะซื้อดอก FC ก็ได้
ค่ะ
นะไม่ต้องซีเรียส ทำใจสบายสบาย
แมนจ้ะพ่อ
ทำใจดีๆไม่ต้องคิดอะไรมากมาย ตอนแรงนี่เขารับเงิน
สาธุ
ไว้พ่อใจหน่อยก่อน
ค่ะพ่อ
FC ก็ได้ผู้ใดเข้ามาฟังก็อย่ารำคาญเด้อ คุยไปเสร็จแล้วเพราะปลดทุกข์ปลดยาก
ค่ะ
ไปก็มาฟังก็กดไลค์กดแชร์เพื่อนแน่ ผู้ปัญหาแนวทางใหม่ก็ได้
แมนจ้ะพ่อ
ออกจากลาวก็ตำไทยได้บาทนี่
แมนจ้า
นั่นแน่ ให้คนมีกำลังใจหาอันแนวดีๆมาให้เฮา น่ะมาได้เสี่ยงกันได้ลุ้นกัน นั่นแหละ ยามได้โชคดีกันปัญหามาให้หน่อย บางคนก็ได้เงินแสนย้อนไปได้
แมนจ้า
อันเนี้ย เฮาก็อาศัยเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นก็อาศัยเฮาคือกัน
ค่ะพ่อ
นั่นล่ะให้ร่ำให้รวยกันทุกผู้ทุกคนแรก2 ทุ่มครึ่งให้ได้เงินเด้อ เงินไหลเข้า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 บัญชี หลายๆ สาธุ
จ้าขอขอบคุณพ่อจ้าที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน FC ค่ะ
ครับ